สวัสดีครับผมพ่อวัฒนานะครับมื้อนี้ อ่าพาพี่น้องมาเบิ่งคน อ่าตัดลำมันนะครับนี่ครับกำลังตัดลำมันนะครับนี่มันเดือนสิบเอ็ดนะครับ มันงามๆนะครับนี่มาเบิ่ง เบิ่งมันงามๆครับนี่มันเดือนสิบเอ็ดนะครับนี่ บริหารจัดการได้ดีนะครับหญ้าบ่มีนะครับ หญ้าไม่มีเลยนะครับนี่ครับบริหารจัดการได้ดีนะครับนี่ นี่ครับในร่องมันนะครับนี่ครับ อันนี้มันก็ใส่โฟที่นะครับนี่ครับมันใส่โฟที่นะครับนี่ คนกับคนโฟที่นะครับนี่ครับ ผมพ่อวัฒนา เกษตรออนไลน์เลยพาพี่น้องมาเบิง มันเดือนสิบเอ็ดนะครับแล้วก็สีพาไปเบิงว่า มันเป็นหัวสำไหนนะครับนี่ ทีมงานก็หลายคนนะครับ ผู้ขุดก็มีนะครับ ผู้หอบก็มีนะครับนี่ครับ ผู้หอบก็มีนะครับนี่ครับ เออนี่กำลังตัดออกผู้หอบออกก็มีนะครับนี่ นี่ครับผู้หอบออกก็มี หลายฝ่ายนะครับ คนก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดคนนี่แหละครับ ผมพ่อวัฒนาเสียวไล่เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับการใส่โฟทีมันดีแนวไหนครับ ครับการใส่โฟทีมันดีแนวไหนก็คือว่านี่แหละครับมันสิบเอ็ดมันงามนี่นะครับ นี่ครับมาเบิ่งนี่ครับงามๆครับ นี่ครับ นี่ ครับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ สามัคคีนะครับ ทั้งคนทั้งหมานะครับสนั่นเลยครับนี่ <laughs> ทั้งคนทั้งหมานะครับนี่ เออแต่ผู้ฟันก็มีผู้พักก็มีนะครับ นี่ผู้เขาห่ม ห่มมันก็มีนะครับนี่ <laughs> อันนี้มันอินทรีย์นะครับนี่ เพราะว่าใส่โฟที่นะครับนี่ ความสูงก็อยู่ที่สองเมตรกว่านะครับถึงสามเมตรนะครับ สายโฟทีนะครับนี่ครับ เพิ่งกันระเบิดหัวมันแล้วครับสายโฟทีร่วมกับอะมิโนแบ็กนะครับ นะครับโฟที นะครับโฟทีเพิ่นใส่โฟทีนะครับนี่เป็นชีวภาพนะครับไม่ยิ่งกับสีใดผู้ใส่กับสีดีนะครับ เออเพิ่นเป็นชีวภาพนะครับ มันนี้ก็กำลังว่าจะขุดกระมี่นะครับนี่อย่าว่าเบิ่งขุดนะครับ นะครับผมพ่อวัฒนาเกษตรไร่มื้อนี้ฝนมาตกนะครับพาพี่น้องเขาให้นะครับ พาพี่น้องเขาให้มันสับปะหลังนะครับ นี่ครับ <coughs> ฝ่ายขุดก็มีนะครับ ฝ่ายตัดก็มีนะครับ วันนี้ก็มากันหลายคนนะครับเจ็ดแปดคนนะครับ นะครับ <coughs> พากันมาเจ็ดแปดคนนะครับ ผมก็มีโอกาสได้เขาให้นะครับ <laughs> วันนี้มันแดดนะครับเลยมีโอกาสได้เขาให้นะครับ นะครับพามาเบิ่ง การ ขุดถอนนะครับนี่ครับมัน ฝ่ายตัดก็มีนะครับ ครับ ฝ่ายตัดก็มี ฝ่ายเก็บก็มีนะครับ พอเบิ่งหัวมันนะครับ อันนี้มันเดือนสิบเอ็ดเขาก็บ่ได้เต็มที่ปานใดนะครับเพราะว่าย่ำแรง เพิ่นหากินบ่สะดวกนะครับ ฤดูแล้งเพิ่นหากินบ่สะดวกปานใดนะครับ นี่ครับ <coughs> ผมพ่อวัฒนาก็เลยมีโอกาส พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับนี่ เบิ่งหัวมันนะครับ นี่คน เก็บมันนะครับนี่ คนโฟที่นะครับนี่ครับคนโฟที่นะครับนี่ เออนะนี่คนโฟที่นะครับนี่ อ่าผู้ใดได้ใส่เสื้อนี่รวยนะครับนี่นี่ เสื้อโฟทีนะครับนี่นี่ ตาไปหันหลังมาดู นี่ครับเสื้อโฟทีนะครับ ตาโพเงินโพทองนะครับ ผู้ใดได้ใส่กะ สิได้ร่ำได้รวยนะครับนี่ครับ ผมพ่อวัฒนาก็มีโอกาสได้เขาให้ พาพี่น้องมาผสมมันสำปะหลังนะครับ นี่ครับ ผสมมันสำปะหลังครับ หัวใหญ่ๆนะครับ นี่ ครับ มันหัวก็ได้อันเก้าเดือน ครับมันหัวก็ได้เก้าเดือนนะครับนี่ นี่บ่ทันพอขวบเลยครับเก้าเดือนสิบเดือนนี่แหละ นี่ครับมาเบิ่งนี่ นี่ครับ นี่เพิ่นเก็บออกจากข้างรถนะครับนี่ มันหัวใหญ่ๆนะครับนี่นี่ครับ ผมพ่อวัฒนาเสียวไล่เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับนี่ อันนี้มันทั้งขางนะครับนี่ หัวแต่ละหัวนะครับโอ้ได้การเลยครับราคาก็อยู่ที่ อ่าลงแป้งก็สามบาทสี่สิบนะครับ ร้านหน่อยเพิ่นก็ซื้ออยู่อ่าสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับ นี่ครับ <coughs> ร้านหน่อยเพิ่นก็ซื้ออยู่สองบาทห้าสิบนะครับ ลงแป้งก็ซื้ออยู่ สามบาทสี่สิบนะครับ ผมพ่อวัฒนาก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับนี่ครับ วันนี้มาตะเวนให้นะครับ นี่พามาตะเวนให้นะครับกองมัน แต่ละกองกับใหญ่นะครับ พาพี่น้องมาส้มนะครับนี่ ครับนี่พาพี่น้องมาส้มกองมันแต่ละกองนี่ครับ นี่ นี่ครับ <coughs> ครับกองมันแต่ละกองครับ ครับ <coughs> วันนี้พา เบิ่งรถรถขุดกับกำลังจอดนะครับนี่ รถขุดมันกำลังจอดอันนี้ก็คนโฟที่นะครับนี่ นี่คนโฟที่นะครับนี่
โอ้โหที่ว่ะ
นี่
คนถือ
นี่คนโฟที่นะครับนี่ ยิ้มบ่หุบเลยครับนี่เพิ่นในมันหลายเพิ่นอารมณ์ดีนะครับอันนี้ไฟขับรถนะครับนี่ อันนี้ไฟขับรถนะครับนี่ ไฟขับรถ นี่ครับ <coughs> มันแต่ละกองมีแต่หัวใหญ่ๆนะครับนี่ครับ มันแต่ละกองนี่หัวใหญ่ๆนะครับนี่ครับ มื้อนี้มีโอกาส ได้มาเก็บมันนะครับ เพราะว่าฝนตกนี่เขาให้ว่าได้นะครับ ผมก็พาแต่ไปเบิ่งต้นมันสำปะหลังนะครับมื้อนี้พาเบิ่งหัวนะครับ หัวกับหัว อ่ายังบ่เต็มที่นะครับหัวกับยังบ่เต็มที่นะครับ พออยู่ที่เก้าเดือนสิบเดือนนี่แหละครับ นี่ครับ <coughs> พามาเบิ่งนี่ครับ มันสำปะหลังครับนี่ครับ นี่ครับ ผมพอวัฒนาเสียวไล่เลยพาพี่น้องมาเบิ้ง นะครับกองนี่ก็รู้สึกว่าจะสองสามเข่งแล้วครับนี่ นะครับใส่โฟทีนะครับ ใช้โฟทีผมพอวัฒนามีแน่ไหนดีๆก็อย่างว่าบอกพี่น้องนะครับ โฟทีนะครับหรือจะเอา ชุดเขาล้นหน้าก็มีนะครับนี่เข้านี่ครับข้าวล้นนาก็มีนะครับ นี่ครับหรืออยากได้โฟที ร่วมกับโฟทีบูสเตอร์ก็ได้นะครับ โฟทีร่วมกับโฟทีบูสเตอร์นี่ครับ โฟทีกับโฟทีบูสเตอร์นะครับโฟทีหนึ่งซองหกร้อยบาทนะครับ สามซองหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ หรืออยากได้หนึ่งกล่องนะครับสิบซอง สี่พันห้าร้อยบาทนะครับส่งถึงบ้านเรารับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับแถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับ ผมพอพัฒนากับเสียวไล่เลยมีแนวดีๆก็ยังบอกพี่น้องนะครับ นี่ครับ หรือว่า โฟทีร่วมกับ อะมิโนแบ็กนะครับสูตรระเบิดหัวมันนะครับนี่ครับ โฟทีร่วมกับอะมิโนแบ็กนะครับ สูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับ อะมิโนแบ็กขวดเล็กก็ หกร้อยบาทนะครับขวดใหญ่ก็หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ครับ ชุดระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับหรือจะได้ชุดเล็กนะครับ โฟทีหนึ่งซองหกร้อยบาทนะครับ แล้วก็อะมิโนแบ็กหนึ่งขวดเล็กหกร้อยบาทนะครับรวมแล้วชุดเล็กก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยเก็บเงินปลายทางนะครับ กับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆ เอฟ ซี นะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับบ่ว่าจะเป็น ประเทศลาวก็ดีนะครับประเทศไทยก็ดีนะครับหรือว่ากัมพูชาก็ดีนะครับหรือว่า ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับ บ่ว่าจะเป็น ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์ก็เลย ขอบคุณล่วงหน้านะครับ ผู้ใดสนใจสนใจก็โทรสั่งจองได้นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หรือฟังบ่ท่านนะครับบอกไม่นะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ แต่ว่าผู้ใดสนใจสนใจตัวใดก็โทรสั่งจองได้นะครับ ผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์ก็มื้อนี้ก็อำลาพาจากไปก่อนนะครับ โชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ